อันอย่างน้ำพ่นมาทีเนี้ย ดันไปลง48วะ
เออ
ว่าคนมันที่บ่มีดวงอะวะ แม่เขียนไว้แต่น้ำบอกลูกสาวเนี่ยอันนี้ก็บ่ใช่ทวนนี่อย่างแม่เจ้าเขียนไว้ไหนก็บ่ถาม นอนโรงแรมนะมื้อมานะ ผู้เมียขึ้นมาไม่ดองไม่ดองให้หยังกันสั้นไม่ดองก็ได้ นอนนำกันสองคนเนี่ยเนาะข้างส้วมอ่ะ เอาคนฝันว่าท่านฝันหยังท่าน กีตาเลข8ก็อีเป็นเลขหยังก็บ่รู้แต่เป็นเลข8นั่นน่ะ
จานที่
85ก็บอกอีน้องตอนไปซื้อเลขบ้านแอนนะ
เออเจ็บหนักแล้วเบิดไหลอ่ะโอ้ทั้งเมียทั้งลูกอ่ะอ้าวว่ากันไปอืม
โอ้ต้องหอยกูหมวยฮันต้อง1,100โอ้โหว่ารัฐบาล
มองหน้าตรงๆกล้องหน้าตรงๆอย่าสู่เบียงอันเสียตังค์หลายอย่าสู่เบียงอย่าอารมณ์เสีย
พอแม่ขึ้นไปบนแตงแม่เมื่อวานนี้แม่บ่มีเวลาเช้าแม่ก็ไปพุ่นบ่มีเวลา
เอ้ยมาฮอดกะฟ้าวสกๆงาน อืม
เอาบ่ตกแดงได้บ้านเฮา
เอ้ย
ฟ้าวมาแต่พุ่นก็ฟ้าวแตงบ้านหลังนี้ก็ไปแตงบ้านหลังพุ่น
อืม
รองเท้ายาดาหายอะโมโหอยู่เนี่ย เอาเข้ามาแล้วรู้ไห่ไส้ของแม่ไปอะแม่ไส้ไปกาฬสินธุ์น่ะ อันไปดองป่าอันนี้ทวงรองเท้าไปเนี่ยรองเท้าเด็กน้อยสีแดงเนี่ยเจ้าอยู่มาว่าค่อยเด็กน้อยเนี่ยรองเท้าก็คนเหรอวะ ไปบ้านนี่แป้ง เนี่ยลงมาเนี่ยรองเท้าไปเนี่ยเด็กรองเท้าเด็กน้อยสีแดงรองเท้าค่อยเนี่ยแม่วะ วุ้ตีน้อยแท้เนาะเอาก่อน ขอโทษนะ
<laughs> อืม
ไปบอกเราไม่นะอาคันเป็นครูของบอตีนใหญ่หรอก
อื
คอย
ม
หัวเราะไปนำกันโน่นนะไป วัดหลวงพ่อศิลาก็ไปนำกัน
อืม
แม่น้องแป้งไปไม่ได้ดองนั่นนะเพราะว่าขาแม่
มื้อนี้ส่งน้ำกันเห็นเป็นคิวผู้เฒ่าหลายนั่งเรียงกันยาวลื่นเลยโอ้เป็นตะมวนคักงานบุญมื้อนี้ อืม
พัดไปนางเลยบ่ได้เห็นตาเจ้าไงอะน่ะแม่เมื่อยหลับพาแม่กลับเลยน้องว่าค่ะกูบวมแล้ววะ กูจะไปสั่งลูกเคยดิ แม่มาเมื่อหลังอย่างนี้พาไปพูดนี่ไม่ดอกนะ พาไปไอ้อันอย่างอัน เจลาเปาอีกเนี้ย
เอาจบไปทั่วแล้วทีเนี้ยทำวิดีโอยั่วไปทั่วแล้วทีเนี้ย
มันคันเว้ย
เออ <laughs> คุยไปทั่วแล้วก็จกไปทั่วแล้วทีเนี้ยโอ้ยโซทั่วโลกไอ้คุณยายอะ <laughs>
ดีใจจังแม่ได้เสียที่มาตั้งห้าตัว
เออก็น่ารักดีกันนะเออเสื้อกระแรงอ่ะอันนะเอาไว้เก็บไว้แล้วจะใส่เบิดเดี๋ยวลูกกลับไปลูกสาวได้ใส่นำเดีย
แม่หูแรกว่าถ้า ลูกสาวให้เงิน1,000ให้แม่ย่า1,000ให้โต1,000ผ้าพันคอหนึ่งก็100บ่ละถุงพายอีกบ่ละแล้วก็เชี่ยอีกบ่ละโอ้ ก็โลน่าดูแล้วก็ น้องซื้อยาให้แม่แด้ว่ายาขวดนะบอกตรงๆเลย
แล้ว
ตังเบิด
เสื้อแบบนี้มันบ่มีกางเกงเป็นสุดหรือสีเดียวกันเป็นสุดส่งอย่างเสียเออเห็นยายคนนึงใส่สุดงามเป็นสุดสุดเสื้อกัน
คิดว่า ลูกกลับรถเบิดเข้าไปทางหน้าเบิดแหละตะดองสองดองอันพวก
สีสวยอืม
อันลูก หามาทีนี้ พวกแม่มาแล้วเจ้าอีบเบิงตีแม่น้ำโขงอ่ะพาแม่ดักขึ้นไปเทิงพวกอีกับไปชมกันอยู่เทิงพวกอันฟังลาวกับฟังไทยนะ
เออดีแล้วเปิดหูเปิดตามีโอกาสได้ไปเห็นออกบ้านนี่ดีใจยังไงค่อยนะ อื
เลยแม่
ม
เปิดจนนะคะบวมเปิดจนอีป่วย สั่งกลับอย่างเดียวเลยน้องพาแม่กลับวะ กูบ่ไปแล้ววะ
ผู้ใดนั่งอยู่ข้างๆนะ ผู้ใดอยู่นำ มีผู้ใดอยู่นำข้างๆนะ
อะ
แล้วมีผู้ใดอยู่นำข้างๆนะหันหน้าไปทางนู้นอยู่เลย
อ๋อก็น่าตัวเดยายไม่หมู่เด
น้ามาคุยนะโอเค สวัสดีปีใหม่เด้อยายเด้อนะขอบคุณหลายๆดูยายให้นะ
คุยแล้ว
ดูยายเนาะบ่ดูแตงให้แตงเลี้ยงอ่ะ
แดงเนี่ยก็บ่
เออ
ใบตองก็บ่ซักลงให้
รำคาญบ่ละจมเก่งปัญญานาเอ้ย
ว่าจ้าสองคนก็ตะตุยตอนหมาเข้าไปให้แลกเลยว่ะ
เออ <laughs> ขยันหลายเจ้าก็อย่าส่วนหลายแกสิได้เฮ็ดบ่ได้สิได้บ่ต้องเฮ็ด
ว่าที่ไปแต่เมื่อวานนี่นะ ไปเหลียวไปเบิ่งก็ทุกโลกโอ้โหเคลียร์ภาพอยู่เลย
เอ้ยคนขยันนะเออหน้าว่างหน้าสิได้พักก็ยังหาต้องมาซอยอีกเออ <laughs>